มันเป็นเพียงแต่การโจมตีปะปาย 10 ลูก 20 ลูก สูงสุดก็ประมาณไม่เกิน 60 ลูกครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าการโจมตีที่มาจากกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ที่ นักวิเคราะห์หลายฝ่ายเนี่ยเขามองว่า มันจะเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ จะมากี่ลูกกันแน่ แต่ถ้าหากว่ามาเป็นพันๆลูก งานนี้ก็ถือว่าหนักเช่นกัน อิหร่านเองเนี่ยก็คงจะต้องมีการมอบหมายให้ฮิซบอลเลาะห์จะต้องทำการโจมตีอย่างมากที่สุดนะครับ เพราะว่า ลูกจรวดเนี่ยน่าจะเข้าถึงพื้นที่อิสราเอลได้มากกว่ากรณีที่อิหร่าน จะทำการยิงเข้าใส่ เพราะฉะนั้นการโจมตีที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ยุทธวิธีเดิมๆเนี่ยอิหร่านก็คงได้มีการเรียนรู้มาแล้วนะครับ เพราะว่า อย่างพวกโดรนขีปนาวุธล่อนนะครับ มันถูกสกัดกั้นก่อนที่จะเข้าน่านฟ้าอิสราเอลด้วยซ้ำไป สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็ค SNIPER ครับ วันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในแถบของตะวันออกกลางนำมาเสนอกันต่อครับ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ในวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมา ตอนนี้ก็ล่วงเลยมาเป็นเวลากว่า 48 ชั่วโมง กรณีหนึ่งก็คือกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นะครับ เหมือนจะต้องการเป็นลองของ ในฝั่งของอิสราเอล นั่นก็คือการยิงจรวดแบบไม่นำวิถีครับ เราเรียกว่าน่าจะเป็นจรวดคัตซูย่า เป็นจรวดสมัยตั้งแต่ยุคโซเวียตเก่านั้นนะครับ จรวดแบบนี้ก็เปรียบประหนึ่งได้ว่าเป็นเหมือนพวกจรวดหลายลำกล้องนะครับ เวลาที่จะทำการซันโวออกมานั้นมันก็จะต้องมีเรื่องของแท่นปล่อย แท่นปล่อยในแต่ละแท่นนั้นก็จะมีการบรรจุลูกจรวดนะครับ หลายสิบลูก แล้วเวลาปล่อยเนี่ยมันจะมีการปล่อยมาทีเดียวครับ หลายๆลูกทำให้จรวดนั้นจะมีการเดินทางในช่วงเวลาที่ติดกัน วันและเวลาดังกล่าวมันเกิดขึ้นตั้งแต่ในวันที่ 4 สิงหาคม ฮิซบอลเลาะห์ได้เปิดฉากโจมตีพื้นที่ทางเหนือครับ ก็เป็นพื้นที่ที่มีพลเมืองชาวอิสราเอลอาศัยอยู่ โดยเฉพาะที่กาลิลี มันก็เลยทำให้เหตุการณ์ในวันนั้นนะครับ ก็เป็นการโหมกระพือเหตุการณ์ที่จะบ่งบอกว่านี่คือสงครามใหญ่ แต่ว่ายังไม่ใช่ครับ สงครามใหญ่นะฮะ มันจะต้องทำการเปิดจากอิหร่าน จะต้องทำการเปิดฟอร์ก่อน แต่เหตุการณ์ในวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมาก็คือว่าฮิซบอลเลาะห์ครับได้ทำการยิงจรวดมามากกว่า 30 ลูก แล้วการยิงครั้งนั้นก็เกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืน ฮิซบอลเลาะห์ได้ทำการยิงจรวดออกมาจากพื้นที่ทางใต้ของเลบานอน ก็ยิงเข้าใส่มาเลยครับยังพื้นที่กาลิลีทางเหนือของอิสราเอลแต่ว่าในวันนั้นนะครับ อิสราเอลเขาก็มีพวกระบบป้องกันภัยทางอากาศประจำการอยู่แล้วติดตั้งอยู่บนพื้นที่ทางเหนือนั่นก็คือระบบ Iron Dome Iron Dome ครับก็สามารถทำการเข้าสกัดกั้น เอาไว้ได้หน้าเกือบจะทั้งหมดเลยฮะ มันก็มีภาพปรากฏให้เห็นนะครับหลังจากที่ฮิซบอลเลาะห์นั้นมีการเปิดฉากยิงเข้ามาก่อน และภาพก็ตัดไปครับมาที่ระบบ Iron Dome Iron Dome เนี่ยก็จะทำการยิงจรวดไปจำนวนเท่าๆกันกับที่ฮิซบอลเลาะห์มีการยิงขึ้นมา หรือบางทีอาจจะเป็น2เท่าแต่ถ้าหากว่าเป็นการสกัดกั้นที่มาจากอเมริกาก็จะต้องทำการยิงไป2ต่อ1ซึ่งเป้าหมายมา1อเมริกาต้องยิงไป2สาเหตุที่ยิงไป2ก็คือเขาต้องการรับประกันเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ความชัวร์ หากว่าลูกแรกเนี่ยมันไม่โดนลูกที่2ยังไงก็ต้องชนเป้า เพราะฉะนั้นการสกัดกั้นในฝั่งของอเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะสิ้นเปลืองแต่ว่าอิสราเอลครับเขาค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจแล้วก็เชื่ออกเชื่อใจของระบบป้องกันภัยอากาศไอรอนโดม ยิงมา30ก็ ยิงขึ้นออกไป30เหมือนกันครับมันก็เลยทำให้การสกัดกั้นดังกล่าวนั้นก็เกิดขึ้นบริเวณน่านฟ้าของอิสราเอลนะครับก็เห็นเป็นลูกไฟนะครับสว่างวาบวาบตามจุดต่างๆการยิงครั้งนั้นมันก็เหมือนเป็นการมาประเดิมแต่ก็ยังไม่มีเหตุการณ์ที่มันหนักข้อมากขึ้นครับ ทีนี้ระบบไอรอนโดมเนี่ยณขณะนี้ครับอิสราเอลก็มีการถูกส่งไปประจำการยังพื้นที่ต่างๆที่มองว่าเป็นพื้นที่ชุมชนแล้วก็มีพลเมืองหนาแน่นพวกเขาก็จะมีการนำระบบนี้ครับไปวางแล้วก็มีการวางเรื่องของสำรอง ลูกด้วยครับ เวลาที่มีการยิงลูกหมดก็จะต้องทำการเปลี่ยน อย่างทันทีเพราะฉะนั้น ไอรอนโดมนั้นมันมีการออกแบบมาเพื่อไปหยุดยั้งจรวดแล้วก็โดรน ที่ปล่อยมาจากพื้นที่เลบานอนเพื่อต้องการมาปกป้องโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับพลเมืองหรือแม้แต่โครงสร้างด้านการทหาร ระบบนี้ครับมันก็จะมีชิ้นส่วนหลักเนี่ยประมาณ3ชิ้นด้วยกันชิ้นแรกก็คือแท่นปล่อยชิ้นที่2ก็จะเป็นระบบเรดาร์แบบ Multi Mission Radar ชิ้นที่3ก็จะเป็นระบบสั่งการ ใช้สำหรับการควบคุมการต่อสู้ครับรวมถึงการควบคุมระบบอาวุธ ซึ่งถือว่ามีประสิทธิภาพสูงครับ ตลอดความขัดแย้งที่ผ่านมา ระบบนี้ครับเคยได้ทำการช่วยอิสราเอลมามากต่อมากนักแล้วครับโดยเฉพาะการสกัดกั้น จรวดแบบไม่นำวิถีหรือพวกกระสุนปืนคอกระสุนปืนใหญ่ครับมันก็สามารถดำเนินการสกัดกั้นได้ อเมริกาเนี่ยเคยได้บริจาคเงินประมาณ 1,000 กว่าล้านดอลลาร์ให้กับอิสราเอล เพื่อให้อิสราเอลนั้นมีการไปใช้ในแง่ของการป้องกันตัว และอิสราเอลก็มีการพัฒนาระบบอาวุธของตนเอง ซึ่งการพัฒนาดังกล่าวนั้นมันจะฉีกแนว กว่าที่อเมริกาพัฒนา จะแตกต่างกันครับ Arrow เนี่ยก็เป็นของอิสราเอล Iron Dome ก็เป็นของอิสราเอลเพราะฉะนั้นอิสราเอลเขาก็มีนักวิทยาศาสตร์ครับที่ชั้นนำมีหัวกะทิมีมันสมองจนบางคนมองว่าเป็นเหมือนมนุษย์ต่างดาวหรือไม่ครับที่พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการคิดค้นอาวุธต่างๆทำให้อยู่รอดปลอดภัยจากการโจมตีที่มาจากทุกทิศทุกทางได้ และมันก็เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวสงครามที่กำลังจะก่อตัวขึ้นมาครับ ในช่วง 24 ชั่วโมงนี้ฮะตอนนี้อเมริกาบีบวง เวลาเหลือเพียงแค่ 24 ชั่วโมงแล้ว ซึ่งเมื่อวานนั้นก็มีกระแสข่าวที่มาจากภายในครับบอกว่า 48 ชั่วโมง ก็แปลว่าในห้วงเวลา 1 วันนี้ครับมันน่าจะมีการโจมตี แล้วถ้าหากว่ามันไม่มีการโจมตีขึ้นมาจริงๆ สิ่งที่มันตามมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นประเด็น เกี่ยวกับความไม่ลงรอยกันภายในระหว่างอิหร่านกับกลุ่มนักรบ เพราะว่ากลุ่มนักรบต่างๆนะครับเขาก็มีการนำเสนอให้อิหร่านเนี่ยจะต้องเปิดฉากโจมตี แต่อิหร่านนั้นก็ยังคงสงวนท่าที เป็นเหมือนว่าไม่กล้าที่จะมาเปิดฉากกับ อิสราเอลหรือไรครับ การโจมตีที่มาจากฮิซบอลเลาะห์นั้นมันก็เป็นเหมือนการไปลองของ ในส่วนหนึ่งนะฮะ และก็คิดว่าการโจมตีใหญ่เนี่ย คงจะมาโจมตีเกิน100ลูกครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นฮิซบอลเลาะห์ ยังไม่เคยได้มีการโจมตีจรวด เกิน100ลูกนะครับตามที่ผมเคยได้มีการรายงานข่าวไปมันเป็นเพียงแต่การโจมตีปะปาย10ลูก20ลูกสูงสุดก็ประมาณไม่เกิน60ลูกครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าการโจมตีที่มาจากกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ที่ นักวิเคราะห์หลายฝ่ายเนี่ยเขามองว่า มันจะเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ จะมากี่ลูกกันแน่ แต่ถ้าหากว่ามาเป็นพันๆลูก งานนี้ก็ถือว่าหนักเช่นกัน อิหร่านเองเนี่ยก็คงจะต้องมีการมอบหมายให้ฮิซบอลเลาะห์จะต้องทำการโจมตีอย่างมากที่สุดนะครับเพราะว่า ลูกจรวดเนี่ยน่าจะเข้าถึงพื้นที่อิสราเอลได้มากกว่ากรณีที่อิหร่าน จะทำการยิงเข้าใส่ เพราะฉะนั้นการโจมตีที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ยุทธวิธีเดิมๆเนี่ยอิหร่านก็คงได้มีการเรียนรู้มาแล้วนะครับเพราะว่า อย่างพวกโดรนขีปนาวุธล่อนนะครับมันถูกสกัดกั้นก่อนที่จะเข้าน่านฟ้าอิสราเอลด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นการโจมตีที่มาจากอิหร่านก็มีหลายฝ่ายนั้นคาดการณ์ว่า คงจะต้องใช้ขีปนาวุธทิ้งตัวบอลลิสติก และการใช้บอลลิสติกก็จะต้องมีจำนวนมากกว่าระบบป้องกันที่อิสราเอลมี หรือที่เรือรบของอเมริกามีครับ อเมริกาเนี่ยอิหร่านก็ต้องคำนวณให้ได้ว่า เรือรบในแต่ละลำนั้นมันจะมีการบรรจุลูกขีปนาวุธ Standard Missile 3 หรือว่า Missile 6 กี่ลูกกันแน่ ในขณะเดียวกันก็ต้องมีการคำนวณด้วยว่า Arrow 2 หรือ 3 ที่อิสราเอลมีกี่แท่นยิงกันแน่ เขาจะต้องทำการยิงลูกจรวดให้มากกว่า ที่ระบบป้องกันมี และการยิงก็ต้องทำการยิงอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดช่องว่างในการสับเปลี่ยน อาวุธใหม่เข้าไปยังไซโร เพราะไม่เช่นนั้นแล้วครับ ก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นสามารถที่จะทำการตั้งรับอาวุธของอิหร่าน หรือแม้แต่กลุ่มนักรบต่างๆได้